เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานนะคะหลังจากที่สถานีโทรทัศน์ทางการซีเรียรายงานว่าพันเอกฮัสซัน ฮามาดา นักบินของกองทัพอากาศซีเรียค่ะได้ขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินระหว่างนำเครื่องบินขับไล่แบบไอพ่นรุ่นมิก 21 นะคะซึ่งผลิตในรัสเซียขึ้นฝึกบินเหนือน่านฟ้าใกล้กับพรมแดนของประเทศจอร์แดนด้านแหล่งข่าวความมั่นคงของจอร์แดนค่ะก็เปิดเผยว่าหลังจากนักบินซีเรียขาดการติดต่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนักบินคนดังกล่าวค่ะได้ติดต่อไปยังทางการจอร์แดนเพื่อขอร่อนลงจอดฉุกเฉินแล้วก็ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่ฐานทัพอากาศคิงฮุเซนซึ่งอยู่ห่างจากกรุงอัมมานเมืองหลวงของจอร์แดนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 80 กิโลเมตรนะคะ โดยภายหลังเครื่องบินร่อนลงจอดสำเร็จพลเอกฮามาดาได้ยื่นเรื่องขอลี้ภัยทางการเมืองกับทางการจอร์แดนทันทีเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นการแปรพักตร์ทางการเมืองโดยใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะครั้งแรกในซีเรียนับตั้งแต่เกิดการลุกฮือของประชาชนเพื่อต่อต้านนายบาชาอัลอาซาดผู้นำเผด็จการของซีเรียตลอดระยะเวลา 15 เดือนที่ผ่านมาค่ะ